ลองคิดว่าคุณต้องตื่นมาเจอกับเหตุการณ์เดิมๆทุกวัน
So how come I don't remember shit?
Deathloop ผลงานเกมล่าสุดจาก Arkane Studio ที่จับไอเดียเรื่องของลูปเวลามาบอกเล่าเป็นเรื่องราวของโคลชายปริศนาที่ดันมาติดแหงกอยู่ในเกาะ Black Reef และที่งงกว่านั้นคือทุกคนบนเกาะนี้กลับพยายามฆ่าเขาซะงั้น แต่ความตายกลับไม่ใช่จุดจบ เพราะเขาจะต้องตื่นขึ้นมาบนชายหาดที่เดิมในวันเดิมๆ ฉะนั้นเพื่อหยุดการเกิดตายวนเวียน โคลจะต้องจัดการกับเหล่า Visionary ทั้ง แปด คนที่อยู่เบื้องหลังการลูปของเวลา แต่ความท้าทายมันอยู่ที่ว่าเราจะมีเวลาทำภารกิจทั้งหมดนี้เพียงวันเดียว ก่อนที่เวลาจะถูกเซตกลับไปที่เดิม และเพื่ออำนวยความมันระหว่างการเผชิญหน้ากับศัตรูทั้งเกาะ ตามสไตล์ของเกมทีมนี้ที่ติดนิสัยมาจาก Dishonored ตัวเอกจึงไม่ได้มีแค่อาวุธธรรมดา แต่ยังมี Super Powers ไม่ว่าจะทั้ง Teleport Nexus Labs หรือ Flash Bomb เพื่อพาโคบุกตะลุยไปบนเกาะ Black Reef ทั้ง สี่ เขตใน สี่ ช่วงเวลา ตั้งแต่เช้า สาย บ่าย ค่ำ โดยในช่วงเวลาที่ต่างกัน ก็จะนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกัน และปลดล็อกพื้นที่ใหม่ๆ ในการออกสำรวจ แต่ก็อย่ามัวเที่ยวเพลิน เพราะอย่าลืมว่าเรามีเวลาเพียงหนึ่งวันทำให้การเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับศัตรูทั้ง แปด คน ก่อนที่ลูปใหม่จะเริ่มขึ้น จึงสำคัญไม่แพ้กับการสะสมทรัพยากรอาวุธและทักษะใหม่ๆ เพราะความรู้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้ ถึง Deathloop จะมีจุดเด่นในเรื่องของลูปเวลา ที่ตามหลักการของทุกการเริ่มลูปใหม่ อาวุธทุกอย่างก็จะต้องหายเกลี้ยง แต่โชคดีที่เกมไม่ได้ใจร้ายกับคนเล่นขนาดนั้น โดยการสร้างไอเทม Residuum สำหรับติดตรึงอาวุธต่างๆ ให้อยู่กับตัวละครถาวร ซึ่ง Residuum จะสามารถตามเก็บได้ทั่วไปในฉาก แต่ก็มีข้อแม้ว่าทันทีที่ตัวละครตาย Residuum ก็จะหล่นตุบอยู่บนพื้น โดยเกมจะให้โอกาสเราเกิดใหม่เพียงสองครั้ง เพื่อตามเก็บ Residuum กลับคืนมา แต่ถ้าเราทะเลอะทะล่าเดินไปตายอีกเป็นครั้งที่สาม ตัวละครก็จะถูกส่งกลับไปเริ่มต้นชีวิตที่ลูปใหม่ ซึ่งการเล่นในแต่ละลูปก็จะมีช่วงเวลาและเหตุการณ์ที่ไม่เหมือนกัน แถมยังเป็นลูปที่ไม่เหมือนกับผู้เล่นคนอื่น เพราะลูปที่เราอยู่จะมีรหัสตู้เซฟและ puzzle ที่เกมสุ่มขึ้นใหม่สำหรับเราโดยเฉพาะ เพื่อให้คนเล่นแต่ละคนได้สัมผัสกับโลกของเกมที่เป็นไปได้หลายทาง ฉะนั้นใครที่คิดจะเปิดบทสรุปเล่นเกมนี้ก็คงจะลำบากหน่อย เพราะทุกการตายในเกมนี้ไม่ใช่เพียงการเริ่มต้นเล่นใหม่ในเหตุการณ์เดิม แต่คือลูปนรกที่จะพาเราติดอยู่ในวังวนของความอลหม่าน แต่นี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทาง Arkane Studio หยิบจับนำเรื่องความตายมาใส่เป็นลูกเล่นที่เกิดขึ้นในเกม ย้อนกลับไปในผลงานแจ้งเกิดอย่าง Dishonored เราจะได้สวมบทบาทเป็นโคเวอร์ ทหารองครักษ์ที่ถูกป้ายความผิดว่าเป็นคนปลงพระชนม์เจ้าหญิงเอมิรีกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการพิสูจน์ความจริงและการชำระแค้นสำหรับ gameplay มันก็คือเกม Deathloop ฉบับลอบเร้นดีๆนี่แหละ ที่ตัวละครจะได้ถือมีดสั้นและปืน สลับกับการใช้สารพัด superpower ที่สามารถใช้จัดการกับศัตรูด้วยสารพัดวิธี จะเข้าไปรัดคอให้สลบ ดวลดาบให้ตาย หรือย่องผ่านไปเงียบๆไม่ทำร้ายใคร ก็สุดแต่ที่เราจะพึงพอใจ แต่ก็ต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าทุกการตายของประชากรทุกคนที่เกิดขึ้น จะส่งผลต่อค่า chaos ของเมือง โดยการไม่ฆ่าศัตรูหรือช่วยเหลือคนในภารกิจเสริม จะช่วยลดค่า chaos ให้อยู่ในระดับต่ำ แต่ถ้าเราเป็นสายบู๊ทำนองตบเด็ก เตะยาม รังแกชาวบ้าน กวาดล้างทุกสิ่งมีชีวิต และทิ้งศพเกลื่อนกลาด จะส่งผลให้ค่า chaos พุ่งสูงแตะเพดาน สภาพโลกในเกมนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงไป ทั้งยามประจำพื้นที่ที่มีจำนวนมาก และระมัดระวังตัวมากขึ้น แถมศพที่มากขึ้น แน่นอนว่าจะส่งผลให้บรรดาหนู และคนที่ติดเชื้อไวรัสเพิ่มปริมาณในเมือง รวมไปถึงฉากจบในเกมที่ออกแบบมาถึง สาม แบบ ไล่ตั้งแต่แบบดี แบบไม่ดี และแบบต่ำตมสุดขีด ซึ่งเราจะเจอกับฉากจบแบบไหน ก็ขึ้นอยู่กับค่า chaos เช่นกัน ฉะนั้นก่อนจะลงมือฆ่าใครตาย คิดให้ดีแล้วกัน ซึ่งจะว่าไปก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจ เมื่อบทลงโทษของความตายไม่ใช่เพียงการเล่นใหม่ แต่เป็นการเชื่อมเรื่องราวและบทลงโทษบางอย่างมาประสานไว้ ให้คนเล่นปลุกสัญชาตญาณดิบ สู้สุดใจเพื่อพาตัวละครรอดจากเหตุการณ์อันตราย ที่เราจะได้เห็นกันชัดเจนจากเกมตระกูล Bond Souls ทั้งหลาย ทั้ง Bloodborne Demon's Souls Dark Souls ที่เพิ่มเติมความกดดัน โดยการทำให้ค่าเงินสำหรับอัปเกรดหล่นตุบไปพร้อมกับตัวละครที่ตาย ถ้าอยากได้คืนก็ต้องดั้นด้นกลับไปจุดเดิม เผชิญหน้ากับศัตรูตัวเดิมที่ฆ่าเราเอาไว้ หรือเกม Shovel Knight เกมอินดี้ side-scrolling ประจำปี สองพันสิบสี่ ที่ใช้ภาพ แปด บิตเหมือนกับเกมสมัยก่อน โดยเราจะได้สวมบทบาทเป็นอัศวินชุดเกราะ จับพลั่วตะลุย dungeon ประจันหน้ากับ monster แบบต่างๆ ที่มีความยากประหนึ่งเกมยุค แปดสิบ ที่ชวนให้คิดถึง Castlevania หรือ Mega Man ต่างกันตรงที่ถ้าตายในเกมพวกนี้ก็แค่เริ่มใหม่ แต่สำหรับ Shovel Knight การตายจะถูกปรับเงินถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ยิ่งตายบ่อยมากเท่าไหร่ ตัวละครก็จะยิ่งถังแตก และทางแก้เดียวก็คือเดินกลับมาที่จุดที่ตัวละครตาย เพื่อเก็บถุงเงินกลับคืนมา แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าชีวิตนี้มันง่ายเหลือเกิน ก็เชิญมาดูระบบ checkpoint ในเกมนี้ที่จะมีลักษณะเป็นเหมือนเสาเปลวไฟ ถ้าเราเลือกจะเดินผ่านมันไปเฉยๆ checkpoint ก็จะถูกบันทึกไว้ แต่ถ้าเรามั่นใจในฝีมือมาก เกมก็เพิ่มตัวเลือกให้คนเล่น สามารถทุบจุด checkpoint ทิ้งได้เองกับมือ เพื่อแลกกับของรางวัลที่อยู่ข้างใน แต่ก็ต้องยอมแบกรับความเสี่ยงเพิ่มขึ้น เพราะถ้าเกิดพลาดท่าตายระหว่างทาง แน่นอนว่าเราก็ต้องย้อนกลับไปเล่นใหม่ ไกลกว่าเดิม แต่ถ้าเมื่อกี้หักตังค์สำหรับ Dying Light ก็แอบดุขึ้นมาหน่อย เพราะจะหักค่าประสบการณ์ทุกครั้งที่ตาย เป็นที่มาของคำว่ายิ่งเลอะยิ่งน้อยประสบการณ์ ไม่ว่าจะโดนซอมบี้ตบหรือว่าตกตึกตาย ค่าประสบการณ์ในหมวด Survival ก็จะถูกหักหายไป ซึ่งไม่ได้หักเล่นๆ ทีละร้อยสองร้อยแต่หักครั้งละเป็นพัน ซึ่งหมายความว่ายิ่งเราตายบ่อยเท่าไหร่ ทักษะในส่วนของ Survival ที่เกี่ยวข้องกับการ craft อาวุธ และเพิ่มช่องบรรจุของก็จะยิ่งมีความคืบหน้าช้าลง หรืออีกเกมที่นำความตายของตัวละครมาเสริมสร้างเป็นความยากปาจอยหนีไม่พ้น Middle Earth Shadow of Mordor เกม Action Open World จากทีม Monolith Productions ที่นำเสนอเรื่องราวรอยต่อระหว่างมหากาพย์ The Lord of the Rings กับ The Hobbit ผ่านโลกของ Middle Earth ฉบับ Open World ที่อนุญาตให้ผู้เล่นได้ท่องสำรวจ ปีนป่าย และเลือกทำภารกิจรองได้อย่างอิสระ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงระบบ Nemesis ที่ชวนให้ผู้เล่นติดหนับ ภายในระบบนี้จะแสดงให้เราเห็นถึงความสัมพันธ์ของชนชั้นออร์คลำดับต่างๆ ที่มีตั้งแต่ออร์คปลายแถว ขั้นกัปตัน ขั้น War Chief และหัวหน้าใหญ่อย่าง Overlord ลำดับชนชั้นนี้จึงทำให้ออร์คทุกตัวที่ปรากฏในเกม ไม่ใช่เพียง เอ็น พี ซี ธรรมดา แต่พวกมันล้วนมีเลเวลและความสามารถประจำตัวต่างกัน ถ้าหากเราโดนออร์คตัวไหนฆ่าตาย ออร์คตัวนั้นก็จะมีเลเวลสูงขึ้น และได้รับการเลื่อนตำแหน่ง ซึ่งหมายความว่ายิ่งเราพลาดท่าตายบ่อยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีออร์คที่แข็งแกร่งขึ้น และทำให้เกมเล่นยากขึ้นไปโดยปริยาย นอกจากนี้ออร์คที่เคยถูกเราฆ่าตาย มันก็จะฉลาดขึ้น และรู้แนวทางการรับมือกับคนเล่นในวิธีที่ใหม่กว่าเดิม แถมระบบการเมืองภายในที่เกมนำเสนอ ยังทำให้บรรดาออร์คที่เหม็นหน้ากัน สามารถยกพวกตีกันเองได้ โดยออร์คฝ่ายที่ชนะจะขึ้นมาเป็นใหญ่และมีพลังเพิ่มขึ้น ฉะนั้นต่อให้ผู้เล่นจะไม่ทำอะไร พวกออร์คก็จะพัฒนาตัวเองตลอดด้วยการสู้รบกันเอง ตอกย้ำว่าการตายในเกมนี้เป็นเรื่องเสียเวลามาก เพราะในระหว่างที่เราวนเวียนอยู่กับการเกิดใหม่ พวกออร์คก็กำลังแข็งแกร่งขึ้นในทุกช่วงเวลา ทำให้หนึ่งในวิธีการสำคัญที่ใช้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม จึงเป็นการเข้าไปแทรกแซงการเมืองของออร์คเราอาจจะไปไล่ฆ่ามันทั้งหมด หรือตีตราออร์คบางตัวให้กลายเป็นทาสรับใช้ และเป็นกองกำลังฝั่งเรา เพื่อทลายระบบการเมืองภายในของออร์คให้ล่มสลาย ด้วยความยอดเยี่ยมของระบบ Nemesis จึงกลายเป็นตัวชูที่ทำให้เกม Shadow of Mordor แตกต่าง และน่าจะติดตัวเกมนี้ไปอีกหลายภาคแน่ๆ จะมีอะไรมันไปมากกว่าเกมสงคราม คว้าปืน บรรจุกระสุน เตรียมสารพัดยุทโธปกรณ์ อัดทีมฝั่งตรงข้าม ให้พังทลายย่อยยับที่สุด ยิ่งพินาศไปเลยยิ่งดี เพราะยิ่งการันตีถึงความเหนือกว่า และกุมชัยชนะในการแข่งขัน นับเป็นไอเดียของเกมสงครามสมัยใหม่ที่เราเห็นกันเกลื่อน แต่ในหนึ่งการแข่งขันเกิดความเสียหายกับสภาพแวดล้อมแค่ไหน และมีคนล้มตายกี่คน ก็คงไม่มีใครมานั่งนับ ยกเว้นแต่เกมทหารจิ๋วจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อย่าง Cannon Fodder ที่กลับนำเสนอสิ่งที่แตกต่างออกไป Cannon Fodder เกมจากทีมพัฒนา Sensible Software ประจำแพลตฟอร์ม Amiga กับรูปแบบเกมเดินยิงสงคราม ผ่านมุมมองจากด้านบน ที่เราจะต้องควบคุมกลุ่มทหารตั้งแต่ สามถึงห้า คน พร้อมอาวุธปืนและระเบิด บุกตะลุยภารกิจในพื้นที่ป่าและกลางทะเลทราย เพื่อบรรลุเป้าหมายต่างๆ ที่ระบุไว้ก่อนเริ่มด่าน ซึ่งก็มีตั้งแต่กำจัดศัตรู ระเบิดไอ้นั่น ทำลายไอ้นี่ แต่ความสนุกของเกมนี้ก็คือการวางแผนกลยุทธ์ในการเดินทาง อย่างในบางภารกิจ เราจะต้องแบ่งกลุ่มทหารออกเป็นสองทีม โดยทีมที่หนึ่งให้ยืนคุมพื้นที่ด้านนอก ในขณะให้อีกทีมเข้าไปจัดการเป้าหมาย เมื่อเล่นไปได้สักระยะ ความท้าทายของเกมก็จะมากขึ้น ด้วยจำนวนศัตรูและสภาพด่านที่มีความซับซ้อนกว่า แต่เกมก็จะมอบยานพาหนะ ทั้งเฮลิคอปเตอร์หรือรถถังไว้เป็นเครื่องทุ่นแรงสำหรับช่วยปกป้องชีวิตของทหารในทีม ซึ่งที่เราต้องใส่ใจพวกเขามาก ก็เพราะทหารแต่ละนายในเกมนี้ล้วนมีเลเวลและยศประดับของตัวเอง แถมที่สำคัญคือพวกเขาสามารถตายได้จากการโดนโจมตีเพียงครั้งเดียว แบบตายแล้วตายลับไม่ฟื้นกลับมา โดยมันจะบ่งบอกเป็นสถิติทุกครั้งที่สิ้นสุดด่าน จำนวนทหารที่ตายทั้งหมดจะปรากฏเป็นหลุมฝังศพบนภูเขา สมมติตายห้าคนก็ขึ้นห้าหลุมศพ ถ้าตายร้อยคนก็มีหลุมศพผุดเบียดเต็มภูเขา ส่วนคนที่ยืนเรียงแถวอยู่ข้างล่างก็คือบรรดาทหารเกณฑ์ที่เราได้มาจากการทำภารกิจ โดยทันทีที่ทหารในทีมตาย ทหารเกณฑ์ที่ยืนเรียงคิวอยู่นี้ก็จะถูกคัดเข้ามาประจำการแทน ซึ่งก็หมายความว่ายิ่งเราสูญเสียทหารในการรบมากเท่าไหร่ ก็จะต้องใช้ทหารเกณฑ์มาแทนที่มากเท่านั้น และเมื่อถึงจุดที่แถวนี้สั้นลงสั้นลง พร้อมหลุมศพอัดแน่นจนไม่เหลือทหารในมือ เกมของเราก็จะโอเวอร์นั่นเอง อาจจะฟังดู dark หน่อย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะคนสร้างเกมนี้เขาต้องการนำเสนอความเลวร้าย เพื่อให้คนเล่นตระหนักถึงความไร้ประโยชน์ของสงคราม อย่างในฉากสุดท้ายที่เราเอาชนะเกมนี้สำเร็จ เกมก็จะปรากฏข้อความแสดงความยินดีครู่เดียว ก่อนจะตัดภาพกลับไปที่ภูเขาลูกเดิม เพื่อตอกย้ำให้เห็นถึงจำนวนทหารทั้งหมดที่เสียชีวิต จนชวนให้คนเล่นตั้งคำถามว่ามันคุ้มค่าหรือไม่ เอาจริงๆวีรกรรมของคนสร้างเกมนี้ก็ยังมีอีกมาก ทั้งการเลือกเปิดตัวเกม Cannon Fodder ในวันเดียวกันกับ Remembrance Day ซึ่งเป็นวันรำลึกถึงผู้เสียสละในสงครามของแคนาดา แถมยังใช้หน้าปกเกมเป็นรูปดอกไม้ป๊อปปี้ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของทหารผ่านศึก ทำให้เกมถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักจากกองทหารอังกฤษ จนต้องเปลี่ยนหน้าปกเกมไปเป็นรูปแบบอื่น Cannon Fodder อาจไม่ใช่เกมสงครามที่มีระบบยิง หรือฉากที่สวยสมจริง แต่สิ่งที่เกมนี้นำเสนอมันสมจริงซะยิ่งกว่าเกมไหนๆ หรืออีกเกมที่นำความตายมาบอกเล่าเป็นเรื่องราวชวนเศร้า ก็ชวนให้นึกถึง State of Decay เกมซอมบี้ที่มีเนื้อเรื่องสุดแสนธรรมดา และระบบแอคชั่นที่ก็ธรรมดาเหมือนกัน แต่จุดแข็งที่ทำให้เกม State of Decay ขึ้นแท่นเป็นเกมม้ามืดประจำปี สองพันสิบสาม ก็คือการนำเสนอการเอาชีวิตรอดแบบสมจริง ที่จะให้เราได้จำลองการใช้ชีวิตในโลกที่ซอมบี้บุกเมือง ทั้งการย่องหาทรัพยากรตามบ้าน ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่น รวมถึงทำนุบำรุงและปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้แข็งแกร่ง สำหรับตัวเอกในเกมนี้จะไม่ใช่เพียงใครคนหนึ่ง เพราะเราจะเลือกเล่นเป็นผู้รอดชีวิตคนไหนก็ได้สลับกัน ซึ่งผู้รอดชีวิตแต่ละคนก็จะมีระดับเลเวล ความสามารถ ความถนัด รวมไปถึงทัศนคติที่ไม่เหมือนกัน และมันก็จะมีตัวละครสักตัวแหละ ที่เรารู้สึกชอบและผูกพันเป็นพิเศษ แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อย เพราะตัวละครทุกตัวในเกมนี้ตายได้และไม่ฟื้นกลับมา โดยในภาษาเกมเราเรียกการตายไม่กลับหลับไม่ตื่นแบบนี้ว่า Permadeath ดังที่ถูกนำมาใช้กับบรรดาเกม เอ็กซ์ คอม Until Dawn DayZ ซึ่งผมได้เคยพูดถึงไปแล้วในคลิปเก่าเมื่อหลายเดือนก่อน แต่ความพิเศษของ State of Decay คือการพ่วงมาพร้อมระบบ Moral หรือศีลธรรมในกลุ่มผู้รอดชีวิต ที่สามารถเติมเต็มด้วยการทำภารกิจรอง สร้างสิ่งอำนวยความสะดวกในบ้านพัก รวมถึงจัดหาทรัพยากรให้เพียงพอ แต่การตายของผู้รอดชีวิตคนใดคนหนึ่ง จะเป็นการทำลายให้ค่า Moral ถดถอยลง ส่งผลให้ผู้รอดชีวิตแต่ละคนไม่ไว้ใจกัน บางคนอาจจะขวัญหนีตีฝ่อลาออกจากกลุ่ม หรือถูกซอมบี้เขมือบระหว่างภารกิจ ภาพรวมของกลุ่มจึงอ่อนแอลง และทำให้เกมเล่นยากขึ้น แถมการตายบ่อยที่ทำให้ง่วนอยู่กับฉากเดิม ก็อาจจะทำให้สายตาล้าหรือมีอาการแสบตา วิดีโอนี้จึงได้รับการสนับสนุนโดย OPHTUS แว่นกรองแสงสีฟ้าเพื่อเกมเมอร์รักสุขภาพ ที่ต้องการถนอมสายตาตอนเล่นเกม หรือนั่งทำงานนานๆ อย่างตัวที่ผมใช้งานมาราวๆสิบเดือน ก็คือรุ่น Zero ข้อดีข้อแรกคือน้ำหนักเบา ข้อสองคือถึกอึดทนทาน เงาๆก็เอาไปโยนเล่นได้ แต่ไม่ทำน่าจะดีกว่า ช่วยให้สบายตาแสบตาน้อยลง เมื่อต้องรับมือกับจอมือถือของแม่ที่แสนสว่าง อาจจะกันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แน่นอนว่าดีกว่าจ้องตาเปล่า สำหรับคนที่สนใจแว่นกรองแสง OPHTUS มีโค้ดส่วนลดข้างล่างครับ
This is no ordinary war. The Cadence corrupts our land.
การรุกรานของเหล่าปีศาจที่ขนานนามตัวเองว่าแคเดนส์ทำให้เราในฐานะเจ้าอาณาจักรต้องฟอร์มทีมเหล่าฮีโร่มาต่อกรกับปีศาจในสงคราม สามร้อย ปี Massive Catalyst เกม Turn-Based อาร์ พี จี ที่จะให้เราสวมบทบาทเป็นผู้บัญชาเหล่าฮีโร่ในทีม เดินทางสำรวจและเอาชนะศัตรูด้วยการจัดวางกลยุทธ์ พร้อมระบบเลเวลและอัปเกรดความสามารถให้กับนักรบ แต่ก็อย่างที่ผมบอกด้วยความที่สงครามตามเนื้อเรื่องเกมนี้ มันกินเวลานานถึง สามร้อย ปี ก็คงไม่มีมนุษย์หน้าไหนอยู่ได้นานขนาดนั้น ฮีโร่ของเราทุกคนในเกมนี้จึงสามารถแก่และตายไปตามกาลเวลา ใช่ครับ ย้ำว่าทุกคนไม่มีข้อยกเว้น ต่อให้จะเป็นฮีโร่คนเก่งเลเวลตัน ที่สร้างสรรค์มากับมือ ตั้งใจเล่นสุดๆ ไม่มีการตายในสนามรบ แต่สุดท้ายก็ต้องแก่ตายอยู่ดี ทำใจยากเนอะ และไม่ใช่แค่ความตาย เพราะอายุของตัวละครยังส่งผลต่อความสามารถ อย่างฮีโร่ที่อายุน้อยก็มีความคล่องแคล่วมากกว่า ในขณะที่ฮีโร่ที่อยู่บนโลกนี้มานาน ก็จะมีปัญญาที่หลักแหลมกว่า เรื่องอายุที่เกมใส่เข้ามา จึงปูทางให้กับระบบเด่นเรียกว่า Bloodlines หรือระบบสายเลือด ที่นักรบภายใต้การควบคุมของเราจะสามารถแต่งงานกัน และออกลูกหลานมาสืบสานวงศ์ตระกูล พร้อมตกทอดอาวุธศักดิ์สิทธิ์เรียกว่า Relics ให้แก่กัน ซึ่ง Relics นี้แต่เดิมจะเป็นอาวุธที่ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ จนเมื่อพ่อแม่ต้องตายจากการรบหรือแก่ตาย Relics จะสามารถโอนต่อมาให้ลูกหลาน ซึ่งถ้าหากใช้ต่อกันหลายชั่วอายุ มันก็จะยิ่งเป็นอาวุธพิเศษที่มีพลังโจมตีสูงสุดในเกม หรือพูดอีกอย่างก็คืออาวุธเทพๆในเกมนี้มาจากความตาย หรืออีกเกมที่นำเรื่องการสืบสานลูกหลานมาใช้หลังความตาย ก็ต้องนี่ครับ Rogue Legacy เกมแพลตฟอร์มผจญภัยที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นอัศวินขี่ม้าขาว มาจัดการกับวายร้ายที่สังหารพระราชา โดยการบุกตะลุยเข้าไปในปราสาทที่เป็นถิ่นที่อยู่ของบรรดาศัตรูสำหรับการเล่นโดยรวมว่ากันง่ายๆ มันก็คือ Dark Souls ฉบับ สอง มิติ ที่เราจะได้พบเจอกับอุปสรรคมากมาย จนไปเจอกับบอสท้ายด่าน ดูจากภาพก็น่าจะพอเข้าใจว่าในฉากมันชุลมุนมาก มันจึงกลายเป็นความยากระดับมหาโหด แถมตัวละครที่เราบังคับ มันยังตายแล้วตายเลยอีกต่างหากทำให้คนที่จะมาสานต่อภารกิจ ก็คือบรรดาลูกหลานของตัวละครเรานั่นเอง โดยทุกครั้งที่มีการตายเกิดขึ้น เราจะถูกเตะออกมาที่หน้าเมนูเกม พร้อมกับลูกๆสามคนที่เกมสุ่มขึ้น โดยเราจะต้องเลือกเพียงหนึ่งคนมาสานต่อภารกิจ จากนั้นเกมก็จะเปิดฉากมาที่จุดเริ่มต้นตรงทางเข้าปราสาท ซึ่งการที่จะเข้าไปในปราสาทได้ เราจะต้องจ่ายด้วยเงินทั้งหมดที่ตกทอดมาจากรุ่นก่อน หรือพูดอีกอย่างก็คือ ตัวเกมบังคับให้เราต้องหาเงินใหม่ทุกครั้งที่มีการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง แถมฉากและอุปสรรคในปราสาทมันก็ยังเปลี่ยนไปทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนตัวละคร โอ้โห นี่มันเหมือนเอาระบบตัดเงินจาก Shovel Knight กับระบบตกทอดของ Massive Chalice มายำให้ยากขึ้นยังไงอย่างนั้น และก็ต้องระลึกไว้เสมอว่าลูกหลานของเราแต่ละคนคือคนละคน พวกเขาก็จะมีอาชีพ ความถนัด รวมไปถึงโรคประจำตัวต่างกัน บางคนเกิดมาสายตาสั้นมองทางไกลๆไม่เห็น บางคนเกิดมาเป็นอัลไซเมอร์ทำให้การดูแผนที่ไม่ได้ บางคนตัวผอม บางคนตัวเล็ก บางคนตัวใหญ่ ซึ่งจะสร้างความได้เปรียบและเสียเปรียบต่างกัน แต่ไม่ว่าเราจะได้ลูกแบบไหนถูกใจหรือเปล่า ยังไงเขาก็คือลูกเรา ฉะนั้นดูแลพวกเขาให้ดีๆ และนี่แหละครับกับสารพัดวิธีตาย ตายยังไงให้คนเล่นจดจำ ตายยังไงให้ไม่เหมือนเกมอื่น จากกิจกรรมการตายในเกมแต่อดีตกาลที่อยู่ภายใต้คอนเซปต์เดียวกัน ก็คือการฉายซ้ำเหตุการณ์เดิมทุกประการ แถมก็คงไม่มีใครแฮปปี้จากการเห็นตัวละครที่รักโดนเข็มแทงดับอนาถ กิจกรรมการตายจึงกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อที่สุด จนตอนนี้มันกลับถูกต่อยอดกลายเป็นความสนุก จากการตีความเรื่องความตายของแต่ละเกมที่ดูต่างกัน ความตายอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นและความหวัง บางครั้งความตายก็เป็นเรื่องของการสูญเสียที่โศกเศร้าเคล้าน้ำตา หรือความตายก็อาจจะเป็นบทลงโทษแสนสาหัสที่มากกว่าการเล่นใหม่ ลองคิดภาพของเกมที่ตัวละครเอกอึดถึกไม่มีการตาย มันก็คงเป็นเกมที่ไร้ความท้าทายและน่าเบื่อ กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกเกมต้องมีจุดจบ บีบบังคับผู้เล่นให้ต้องดึงทุกฝีมือที่มี เพื่อพาชีวิตตัวละครให้รอดจากความเลวร้าย บางทีก็อาจจะเป็นความตายนี่แหละ ที่ทำให้การมีชีวิตอยู่มีความหมายมากขึ้น